สวัสดีครับผมจิ้นนะครับผมจาก eff two hand นะครับผมครับวันนี้มาสอนอ่าการ calibate pedal นะครับผมของ Zoom G ห้า N นะครับผมจริงๆก็ไม่ได้ยากนะครับผมแต่ว่ามันไม่ได้บรรจุไว้ในเมนูนะครับผมก็จะเป็นลักษณะเป็นกดเป็น shortcut นะครับกดแล้วก็กด power on นะครับผมมันถึงจะเข้าโหมดสำหรับการ calibrate นะครับผมถามว่าการ calibrate มันมีประโยชน์ยังไงก็คือบางทีเนี่ย ถ้าเราต้องการใช้ช่วงชักเนี่ยนะครับช่วงชักวาล์วเนี่ย ผมขยับนิดนึงนะครับผม ถ้าเราต้องการใช้ช่วงชักวาล์วเนี่ยให้ ให้มันสั้นเนี่ยหมายความว่าเหยียบนิดๆเนี่ยก็เป็น max แล้วแล้วก็เหยียบอีกนิดนึงเนี่ยให้มันเป็นเป็น min แล้วอย่างเงี้ยเราสามารถเซตได้นะครับผมโดยการ calibrate เนี่ยแหละครับผมถ้ามันผิดเพี้ยนยังไงเนี่ยเราก็มาเซตใหม่ได้ครับผมไม่มีปัญหาครับผมอ่ะวิธีการเซตนะครับผมตรงนี้มันจะมี ครับตรงนี้มันจะมีอ่าปุ่ม power ใช่ไหมครับผมให้เพื่อนๆเนี่ยกดอ่าที่ ที่เมนูค้างนะครับผมแล้วก็กด power นะครับผมเปิด โอเคครับ ตอนนี้เปิดเข้ามาละเตรียมเซต pedal แล้วนะครับผม เขาจะบอกว่าให้อ่าเราหงายขึ้นก่อนนะครับให้เรากดลงไปก่อนตรงเนี้ยถ้าเราอยากให้ ค่า min เท่าไหร่เนี่ยเราก็เลือกกันเลยนะครับผมถ้าแต่แต่ผมอยากให้มันอยู่ที่สุดเลยเนี่ยผมก็จะหงายสุดเลยนะครับผมหงายสุดแล้วเนี่ยเราก็กดที่ปุ่มนี้ลงไปหนึ่งทีนะครับผม แล้วก็คราวนี้ค่า max นะครับผมค่า max เราอยากให้แค่ไหนเราก็เลือกเอาได้นะครับผมค่า max ของผมผมอยากเอาไว้สุดเลยละกันอ่ะผมก็กดที่ pedal นี้ให้สุดครับผมให้ติดเลยแล้วก็กดตัวนี้อีกทีหนึ่ง ก็ complete แล้วครับจริงๆง่ายเลยครับสำหรับการเซต calibrate pedal นะครับผมของ Zoom G ห้า N นะครับก็ประมาณนี้เลยครับผม ครับถ้าเพื่อนๆอยากรู้เคล็ดลับอะไรก็อย่าลืมกดติดตามชม เพจ eff two hand นะครับผมก็จะมีพวกเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับพวก multi เนี่ยมาให้ทำมาให้ชมเรื่อยๆนะครับผมครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ